สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกันอีกแล้วนะคะในช่อง ฉันทำได้ค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำบราวนี่โกโก้ค่ะ แต่เราจะราดหน้าด้วยทอฟฟี่ค่ะ บราวนี่สูตรนี้เราไม่ง้อเตาอบอีกแล้วนะคะ เพราะว่าเราจะใช้หม้ออบ ดี ไอ วาย ค่ะ ก่อนจะไปดูวิธีทำ ฝากเพื่อนๆ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ ส่วนผสมของบราวนี่ค่ะ เราจะเอาแป้งสาลีตราว่าวค่ะ แปดสิบ กรัม กับผงโกโก้ หกสิบ กรัม มาร่อนรวมกันค่ะ ร่อนสักสามรอบค่ะ ร่อนผงฟูรวมไปเลยค่ะ ใส่เนยจืดละลาย หนึ่งร้อยหกสิบ กรัมค่ะ เกลือครึ่งช้อนชาค่ะ ใส่น้ำตาลทราย สองร้อยห้าสิบ กรัม ใส่ไข่สามฟองค่ะ แต่ทยอยใส่ทีละฟองนะคะ แล้วใส่วานิลาไปสองฝาค่ะ และตีให้แรงเลยนะคะ แล้วทยอยใส่แป้งที่เราร่อนเอาไว้ค่ะ ถ้าเพื่อนไม่มีเครื่องตีก็สามารถใช้ตะกร้อมือธรรมดานี่แหละค่ะ ตีได้ค่ะ เพราะส่วนผสมก็ไม่มากเท่าไหร่ใช้พายปาดขอบอ่างค่ะ และก้นอ่าง ดูว่าผสมเข้ากันดีแล้วหรือยังค่ะค่ะ เราก็จะเทลงถาดที่เราเตรียมกุกระดาษไขเอาไว้ค่ะ แล้วปาดหน้าเค้กให้เรียบค่ะ เราจะเปิดไฟแบบนี้นะคะ อ่อนมากค่ะ แล้วเราจะวอร์มหม้อ ดี ไอ วาย ของเราค่ะ สักห้านาทีค่ะ อบเป็นเวลา สามสิบ นาทีถึง สี่สิบ นาทีค่ะ เราจะเช็คโดยใช้ไม้ปลายแหลมค่ะ หรือไม้เสียบลูกชิ้นนี่แหละค่ะ จิ้มดู ถ้าไม่มีเศษเหลวๆ เศษอะไรติดขึ้นมาก็แสดงว่าขนมสุกแล้วค่ะ ก้นหม้อของเรานะคะ ผ่านไป สี่สิบ นาทีค่ะ ไม่ไหม้นะคะ ส่วนผสมของหน้าทอฟฟี่ค่ะ ค่ะ เราจะกวนทอฟฟี่กันค่ะ เริ่มจากใส่นมข้นจืดค่ะ ร้อยกรัม แล้วใส่เนยสด หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัมค่ะ น้ำตาลทราย ร้อยกรัม ทำให้ละลายค่ะ ตั้งไฟอ่อนนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆให้ละลายค่ะเราจะใส่กาแฟผงลงไปค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ แล้วคนให้ละลายนะคะ แล้วเราจะใส่แป้งสาลีนะคะ สองช้อนครึ่งค่ะ สองช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ แล้วกวนอย่าให้หยุดมือเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะติด เดี๋ยวแป้งจะเป็นก้อนค่ะ กวนไปสักพักพอว่า ให้แป้งหนืด ให้ส่วนผสมหนืด แล้วเราก็จะใส่เม็ดมะม่วงค่ะ เราจะใส่เม็ดมะม่วงอบ สองร้อย กรัมค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาทอฟฟี่มาราดบนหน้าของบราวนี่นะคะ ราดลงไปค่ะ แล้วเกลี่ยให้เท่าๆกันเสมอกันค่ะ แล้วเอาไปเข้าตู้เย็นค่ะ เพื่อให้เซ็ตตัว สัก ครึ่งชั่วโมงค่ะ ครบเวลาแล้วนะคะ เราจะเอาออกจากถาดค่ะ เราจะแกะกระดาษ ออกจากตัวขนมค่ะ แล้วเราจะดูเนื้อข้างในค่ะ ว่าหน้าตาน่ากินแค่ไหน บราวนี่โกโก้สูตรนี้รสชาติเข้มข้นค่ะ ตัดกับหน้าทอฟฟี่แล้วอร่อยค่ะ ค่ะ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ